นี่แหละสไตล์บอลที่ผมชอบนะครับโอ้โหทางด้านของไคฮาแวร์ตซ์ครับรู้สึกว่ามั่นใจนะว่าเขาจะเข้ากับระบบของอาร์เซนอลมากกว่าสมัยอยู่กับเชลซีนะครับอือหือ ล่าสุดไคฮาแวร์ตซ์ครับกองหน้าชาวเยอรมันของอาร์เซนอลนะครับเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีรูปแบบการเล่นเข้ากับสไตล์ของเขามากกว่าเชลซีและยอมรับว่าต้องสู้เพื่อพยายามยึดตำแหน่งตัวจริงมาครองให้ได้นะ ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างไคฮาแวร์ตซ์ย้ายมาอยู่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับทำให้เขากลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอันดับสามของสโมสรเป็นรองเพียงแค่ดิแคนไรท์แล้วก็นิโคลัสเปเป้ ฮาแวร์ตซ์บอกว่าเออผมคิดว่าทุกคนต้องพยายามหาตำแหน่งของตัวเองภายในทีมคุณเล่นได้ก็ต่อเมื่อซ้อมดีและเล่นดีระหว่างเกม ผมคิดว่าผมต้องทำเต็มที่ในทุก session การซ้อมและในทุกๆนัดนี่คือหนทางที่ผมจะเข้าไปอยู่ภายในทีมไม่ใช่ผมคนเดียวแต่เป็นนักเตะทุกๆคน การอยู่สโมสรใหญ่แบบนี้มันต้องมีการแข่งขันอยู่เสมอและผมก็จะทุ่มเทเต็มร้อยเพื่อให้ได้ลงสนาม แน่นอนว่านี่คือสไตล์การเล่นฟุตบอลที่แตกต่างกับที่เราเคยเล่นที่เชลซีแบบหน้ามือเป็นหลังมือผมคิดว่าสไตล์แบบนี้เข้ากับผมได้เป็นอย่างดีแน่นอนว่ามันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการทำความคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง ผมอยู่ที่นี่มาสองสัปดาห์ครึ่งแล้วมันจะต้องใช้เวลาบ้างแต่ผมก็จะทุ่มเทเต็มที่เพื่อพยายามทำผลงานระดับสูงออกมาให้ได้อันนี้คือสิ่งที่คายฮาแวร์ตได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าระบบรวมไปถึงสไตล์ฟุตบอลของอาร์เซนอลเนี่ยเข้ากับเขาเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่แหละเป็นสไตล์บอลที่ตอบโจทย์ของคายฮาแวร์ตนะครับดีกว่าอยู่กับสิงห์บลูเชลซีซะมากกว่านะโอ้โหอะไรประมาณนั้นทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่คายฮาแวร์ตได้สัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม